สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ShortBook Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณสรุปหนังสือดีๆ ภายในไม่กี่นาที เพื่อให้คุณกลายเป็นคนที่เก่งขึ้นทุกวัน วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือที่เป็นเหมือนคัมภีร์ด้านการเงิน ที่เปลี่ยนชีวิตของคนนับล้านทั่วโลก นั่นก็คือ Rich Dad Poor Dad พ่อรวยสอนลูก ผลงานของโรเบิร์ต คิโยซากิ ที่เล่าเรื่องง่ายๆ ผ่านพ่อสองคน แต่กลับสะเทือนความคิดลึกสุดของคนทั้งรุ่น พ่อสองคนเท่ากับสองวิธีคิด คิโยซากิเติบโตมากับพ่อแท้ๆของเขา ซึ่งเป็นข้าราชการครู มีวุฒิสูง แต่สุดท้ายก็ประสบปัญหาเรื่องเงิน เขาเรียกท่านว่าพ่อจน แต่เขากลับได้เรียนรู้เรื่องการเงินจากพ่อของเพื่อนสนิท ซึ่งไม่มีวุฒิสูง แต่สร้างธุรกิจและมีอิสรภาพทางการเงิน เขาเรียกคนนั้นว่าพ่อรวย บทเรียนที่เปลี่ยนชีวิต พ่อรวยพูดไว้ว่า 1. คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน คนทั่วไปทำงานได้เงิน ใช้หมด คนรวยทำงานเพื่อเรียนรู้แล้วปล่อยเงินทำงานแทนตัวเอง เขาบอกว่าความมั่นคงที่แท้จริงไม่ใช่งานประจำ แต่คือความเข้าใจเรื่องเงิน 2. จงเป็นเจ้าของสินทรัพย์ ไม่ใช่เจ้าของหนี้สิน พ่อจนทำงานหนักเพื่อผ่อนบ้าน ผ่อนรถ พ่อรวยใช้เงินซื้อสิ่งที่ทำให้มีรายได้ เช่น หุ้น อสังหา ธุรกิจ คิโยซากิเรียกมันว่า สินทรัพย์คือสิ่งที่เอาเงินมาให้เรา หนี้สินคือสิ่งที่เอาเงินเราไป 3. ความรู้ทางการเงินเท่ากับความรู้ชีวิต โรงเรียนสอนให้เราท่องจำ แต่ไม่เคยสอนเรื่องเงิน พ่อรวยสอนให้เขาอ่านงบดุลตั้งแต่ยังเด็ก รู้ว่าเงินเข้าออกจากไหน และต้องรู้วิธีควบคุมเงินให้ได้ 4. อย่ากลัวความล้มเหลว เพราะนั่นคือครูที่ดีที่สุด พ่อจนเล่นปลอดภัยทำงานมั่นคง พ่อรวยยอมล้มเหลวเล็กๆ เพื่อชนะใหญ่ 5. การศึกษาไม่ใช่แค่ปริญญา แต่มันคือความรู้ทางการเงิน คิโยซากิบอกว่า คนที่เรียนจบสูงไม่ได้แปลว่าจะมีเงินเสมอไป เพราะโลกนี้ให้รางวัลกับคนที่รู้จักใช้เงินอย่างฉลาด คำถามสำคัญจากหนังสือ คุณทำงานหนักเพื่อเงิน หรือคุณเรียนรู้วิธีให้เงินทำงานแทนคุณ ปิดท้าย ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตทางการเงิน เริ่มจากการเปลี่ยนความคิด หยุดทำงานเพื่อแค่เงินเดือน เริ่มเก็บเงินเพื่อสร้างสินทรัพย์ เรียนรู้เรื่องเงินมากขึ้นทุกวัน จำไว้นะครับ ปัญหาเรื่องเงินไม่ได้มาจากเงิน แต่มาจากความไม่รู้เรื่องเงิน ขอบคุณที่รับฟัง ShortBook Podcast หากคุณชอบตอนนี้ ฝากกดแชร์ กดติดตาม และหากคุณรู้จักใครที่ยังทำงานหนัก แต่ไม่มีอิสรภาพ ส่งคลิปนี้ให้เขาเลยครับ แล้วพบกันในตอนต่อไป ที่เราจะมาสรุปหนังสือดีๆ อีกเล่ม เพื่อให้คุณเข้าใจมันในไม่กี่นาที สวัสดีครับ